ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวค่าพลังนะครับผม CLUB SELECTION ของ Tottenham Hotspur นะว่าใครเวลตันเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมซอนมินเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้ว100แน่นอนนะครับโอเค มานะรีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางการอัพนะครับผมไปครับผมแฮร์รี่เคนก่อนเลย นะเป็นกองหน้านะ95นะครับผม95ทางกำรุก93เชีย เชียจังวะ ทางกำรุก93บอลโทน80เลี้ยงบอล73และบอลกับตัว72ส่งสั้น73เปิดบอล76นะฮะจบสกอร์91ลูกโหม่ง81นะลูกตั้งแต่71ความโค้ง76นะครับผม ตรงนี้คือเกมรุกนะ เกมรุกก็ถือว่า หาช่องดียิงคมนั่นแต่ครองบอลส่งสั้นเปิดบอลก็กลางๆนะครับผมลูกโหม่งก็ได้นะเอาจริงแต่ก็ หาช่องดียิงคมอยู่แล้วแฮร์รี่เคนนะฮะโอเค speed 72 speed ต้น68ค่อนข้างช้าอยู่แล้วนะสำหรับแฮร์รี่เคนถ้าก็ยิง87กระโดด76แข็งแกร่ง85 balance 68แล้วก็ stamina 81นะครับผมแฮร์รี่เคนประมาณนี้นะฮะ แนวทางการอัพก็คือจบสกอร์6นะครับผมครองบอล4 dig 8 lower 4 aerial 4แฮร์รี่เคนนะฮะ boost แล้วก็น่าจะ98นะ น่าจะ98นะครับโอเค คนต่อไปซองมินนะครับผมคนนี้ ปราบนะครับ จัดไป นะครับผมนะ97 LWF นะฮะ ยืน LMF ได้หน้าต่ำได้หน้าเป้าได้ RWF ได้ส่วนซองมินนะค่อนข้างที่จะหลายตำแหน่งนะครับผม ถ้ากำลุก89บอลโทน84เลี้ยงบอล88และบอลกับตัว84หาช่องดีครองบอลดีนะส่งสั้น74เปิดบอล71จบสกอร์84นะครับผมค่อนข้างคมนะ speed 92 speed ต้น93อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับผมแล้วก็พลังการยิง86 balance 81 stamina 88นะฮะก็ถนัดทั้งสองเท้าเลยนะครับผมซ้ายขวาได้หมดคนนี้โอเค แนวทางการอัพนะฮะจบสกอร์4ส่งบอล4ครองบอล10ได้8 lower 8นะฮะ ก็100นะครับผมบุญแล้วก็100สำหรับซองมินนะฮะโอเค ยอริสครับผมนะฮะยอริสผู้รักษาประตู94นะ94ก็พลังงานยิง74กระโดด88เฮ้ยโดดดีนะนะฮะ น่าจะเซฟน่าดูเลยปะกระโดดสูงๆเนี่ย แข็งแกร่ง75นะครับผมความเป็นประตู84จับบอล82ปัดบอล87ปฏิกิริยา88แล้วก็ยืนตำแหน่ง82ค่อนข้างดีเลยนะ กระโดดสวยค่อนข้างที่จะดูดีเลยว่ะยอริสนะแนวทางการรับก็คือ aerial 4 โก18โก28โก38ก็จะประมาณนี้บุญแล้วก็น่าจะ97นะครับ คริสเตียนโรเมโรนะครับผมโรเมโรเป็นกองหลังนะ94เย้ โอ้โห เชี่ยของจริงว่ะ94 94กองหลังนะลูกโหม่ง85เกมรับ93มันเกมเป็น91 tackling 92 aggression 96โอ้โหเขียวหมดเลย นะ speed 74พลังการยิง71กระโดด87แข็งแกร่ง85 stamina 80ก็ลูกโหม่งได้เกมรับแน่น เชี่ยเขียวเลย นะฮะเขียวมาเลย แนวทางการรับก็คือ lower 4 aerial 7 แล้วก็ defense 12นะสำหรับโรเมโรเชี่ย97นะ เชี่ยโหดจังวะ ค่าพลังนะแต่กองหลังก็ยังว่าแหละมันเอาไงคือมันไม่ได้เน้นเรื่องของการ ส่งสั้นเปิดบอลครองบอลคือมันไม่เน้นอยู่แล้วนะคือมันจะไปเน้นตรงเกมรับอย่างเดียวมันก็เลยขึ้นโหดขนาดนี้ นะฮะโอเค มา ครูเซฟสกี้นะครับผมก็ได้รีวิวไปแล้วเป็นสตาร์โรมิงเฟลงนะครับผมรู้สึกว่าเล่นยากนิดนึง นิดนึงนะครับผมโอเค94นะครับผมบูลเล97ถ้ากำรุก81 ball control 86เลี้ยงบอล91ระบบกับตัว89ส่งสั้น77เปิดบอล78จบสกอร์75นะครับผมความโค้ง82 speed 84 speed ต้น85พลังการยิง81แข็งแกร่ง72 balance 78แล้วก็ stamina 85ในทางการรับก็คือจบสกอร์4นะส่งบอล4ครองบอล9 dex 8 lower 8 defense 1 defense 1มันเศษ1นะมันเศษ1นะฮะโอเค ก็เป็นตัวที่ส่วนตัวผมเล่นยากนะเพราะว่า มันเล่นยากสำหรับผมอะนะมันเล่นยาก นะครับผมโอเค คูลูเซฟสกี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมี ไฮเบิร์กครับผมนะไฮเบิร์กเป็นกองกลางนะกองกลางยืนกลางรับได้ นะยืนกลางรับได้คนนี้ก็โหดเหมือนกันนะพลังงานยิงไกลนะครับผมยิงไกลนะฮะแล้วก็ทางเกมรุก70 ball control 86เลี้ยงบอล78แล้วประกบตัว83ส่งสั้น86เปิดบอล87นะฮะลูกโมงไม่ใช่ลูกโมงหรือลูกความโค้งอ่ะ72เกมรับ73 engagement 86 tackling 79 aggression 81นะฮะพลังงานยิง90ทีเด็ดเลย แข็งแกร่ง73 stamina 93 stamina เยอะนะก็เอาไปไล่บอลได้สบายนะฮะแล้วก็ยิงไกลน่าจะแรงอ่ะน่าจะแรงจัดอ่ะ90นะฮะในทางการนับก็คือส่งบอล10ครองบอล8 dex 4 lower 8แล้วก็ defense 4นะสำหรับฮอยเบิร์กก็น่าจะ96แล้วมันก็95ประมาณนี้ นะฮะประมาณนี้แล้วก็จะมี เบนทานคูนะครับผมโรดริโกเบนทานคูนะฮะเป็นกองกลางนะบุลได้93 93ยืนกลางรุกได้กลางได้กลางรับได้นะฮะ ball control 86เลี้ยงบอล84แล้วบอลกับตัว88ส่งสั้น80เปิดบอล 90นะ Engagement 82 Tackling 7 74 Aggression 82 นะฮะ speed 79 speed ต้น 77พลังการยิง 82กระโดด 72 แข็งแกร่ง 71 balance 72 แล้วก็ stamina 89 นะฮะ โอเค ในทางการอัพนะครับผม ส่งสั้นนะส่งบอลนั่นแหละ 10 ครองบอล 8 dex 4 lower 8 แล้วก็ defense อีก 4 นะสำหรับเบนทานคูนะโอเค ก็น่าจะ 94 95 เอ้ย ไม่ดิ 96 9 9 95 นะครับ โอเค แล้วก็คนสุดท้ายในชุดนี้นะครับผมนะบิสุมานะครับผมบิสุมาเป็นกลางรับดูตันได้ 94เยอะเชื่อ โหดจังวะ นะครับผม 94 นะครับผมยืนกองกลางได้ยืนกลางรับได้นะฮะโอเคโหดๆอีกคนหนึ่ง เกมรับโหด บางทน78 เลี้ยงบอล 80 แล้วบอลกับตัว 82 สองสั้น 80 เปิดบอล 80 โอเคเลยนะนะฮะเกมรับอยู่ที่ 84 Engagement 95 Tackling 98 Aggression 93 โอ้โห แน่นๆเลยนะนะ speed 79 speed ต้น 77พลังการยิง 85 แข็งแกร่ง 71 นะ balance 75 stamina 90 เจอพวก stamina เยอะๆอีกแหละนะฮะส่งบอลนะส่งบอล 8 ครองบอล 4 dex 4 lower 8 aerial 4 แล้วก็ defense 14 เลย โอ้โห นั่นเกมรับอย่างเดียวนะแต่โหดเลยนะ ค่าพลังเนี่ย สุดจริงนะครับผม สุดจริงนะ โอเค นะฮะ ก็ประมาณนี้ 8 คนนะครับผม 8 คนสำหรับ นักเตะ Club Selection ของสเปอร์นะครับผม ทุกตัวแม่ง คือน่าโดนหมดเลยป่ะ <laughs> ทุกตัวมีทีเด็ดนะครับผม ทุกตัวมีทีเด็ดหมดเลยนะขี้หมูขี้หมาแฮร์รี่เคนหาช่องดียิงคมซองมี100ยอริสเซฟดีก็โดดดี นะฮะ โรเมโรเนี่ยเกมรับแน่นๆ นะครับผมนะคูลูเซฟสกี้ก็ครองบอลสาย skill นะครองบอลแล้วก็สายเล่นเล่นท่าคนนี้ของจริงฮอยเบิร์กนะครับผมนู่นพลังการยิง stamina คือทุกคนคือทีเด็ดมีตัวฟ้าหมดเลย นะฮะมีตัวฟ้าหมดเลยบันทันคู นู่นนะครับผมเปิดบอลแม่นๆนะบิซูมา เกมรับ stamina คือแพ็คนี้ไม่คุ้มว่ะ นะคือคุ้มอ่ะ คือทุกตัวใช้งานได้จริงอ่ะที่ไม่ใช่แบบ อ่ะ boost แล้ว 90 91 92 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ boost แล้วขี้หมูขี้หมา 95 นะ 95 ไม่ต่ำกว่า 95 แน่นอนนะแต่ถ้าดูจริงๆ ถ้าขึ้นไป 3 ก็ 96 นะแต่ทุกตัวไม่โหดจริงนะครับผมค่าพลัง โหดจริงชุดนี้ นะเหมือนอัปเกรดนะ อัปเกรดซองมินในเวอร์ชันนี้ ปกติซันมันจะ 98 นะ 98 เดี๋ยวซันนี้ไปอัพเป็น 100 เลยป่ะ พวกนี้ของจริงว่ะนะโอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพนะฮะสำหรับแพ็ค นะครับผม CLUB Selection ของสเปอร์นะฮะโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.